ถ้าเจอกาต้มน้ำตัวนี้ไปกาต้มน้ำที่บ้านคุณอาจจะเปลี่ยนขึ้นทันทีนะครับ เพราะนี่คือกาต้มน้ำไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ อัจฉริยะยังไงคือมันเท่นะครับ มันสวยมันหรูนะครับ ควบคุมความร้อนได้นะครับ วางไปปุ๊บกดตรงนี้ไว้ สามถึงสี่ วินาทีนะครับ กดเปิดขึ้นหนึ่ง สอง สามนะครับ จากนั้นหมุนบิดไปนะครับปึ๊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 บผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง ในส่วนของขดลวดการทำงานความร้อนเขาก็จะทำงานอันนี้ แปดสิบห้า องศา และถ้าเกิดว่าเป็นสายดริปกาแฟนะครับ ชอบแน่นอนนะครับ สายดริปกาแฟเนี่ยจะควบคุมอุณหภูมิ กดล็อก ไว้ตรงนี้เลย นี่คือล็อกอุณหภูมิ นี่ฟังก์ชันดีมาก และถ้าเกิดอยากดูองศาเซลเซียสหรือองศาฟาเรนไฮต์ให้กดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน่วยนะ นี่ แปดสิบหก ซี นะครับ ถ้าเกิดเป็นฟาเรนไฮต์ก็ตรงนี้ หรืออยากให้น้ำเดือดกดปุ่มนี้ไป คือจบ กาต้มน้ำตัวนี้นะครับเป็นของ เค ที เก้าสิบ Pro นี่หน้าตาของน้องกล่องครับ ความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลิตรนะครับผมนะ มาพร้อมในส่วนของสีดำ ฝานี่ก็เท่แล้วนะครับ ผมพาให้ดูฝาก่อน วัสดุข้างในนะครับ เป็นในส่วนของสแตนเลส food grade อย่างดี ไม่มีสารปนเปื้อนนะครับ ดูได้เลยนะครับ ด้ามจับตรงนี้เป็นไม้นะครับ นี่ด้านข้างนี้ก็แค่ด้านข้างนี้ก็หรูสุดๆแล้วนะครับนะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะร้อน มันไม่ร้อนนะครับ อ่ะ พาไปดูข้างในนิดหนึ่งแบบ เก้าสิบ องศานี่ฉ่ำๆนะครับ ของดีดีสุดๆเลย และที่สำคัญนะครับ นี่สายดริปนะครับ ชอบแน่นอนเวลายกออกมาเนี่ย มันจะมีเวลาจับมาให้ด้วยนะครับ นี่ผมจะลองแบบชงมัทฉะนะครับ ดูสายน้ำของแกซะก่อน นี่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 มันควบคุมสายน้ำได้ดูดิ ประมาณนี้โอ้โห แล้ววางไว้ปุ๊บ ล็อกอุณหภูมิ พี่แกก็จะคงอุณหภูมิอีก อย่างเท่ อย่างดีเลยนะครับผม ใครที่เป็นสายชงมัทฉะหรือสายดริปกาแฟ ผมบอกเลยชอบแน่นอน หรือสายปกติของเราก็ได้ครับ ที่จะใช้ในส่วนของกาต้มน้ำเป็นของที่มีอยู่ทุกบ้านนะเพื่อนๆนะครับนะใครอยากได้ผมจัดมาให้แล้วของดีราคาพิเศษนะครับ เค ที เก้าสิบ Pro พิกัดของพี่โดมิเขาอยู่ตรงนี้นะครับ